แล้วกับวันนี้นะครับผมจะมา บอกวิธีการ คำนวณฮอร์โมน นะครับ ในการเตรียมตัวยา เสริมฤทธิ์ในการ ฉีดปลาดุก ยักษ์รัสเซียนะครับ หรือ ตระกูลพวกปลาหนังนะครับ ว่าต้องใช้ ตัวยาเท่าไหร่นะครับ นี่ผมก็จะมาบอกอย่างละเอียด นะครับ ในการ คำนวณปลาในบ่อนี้นะครับ ปลาในบ่อนี้มีแม่พันธุ์อยู่ ยี่สิบ ตัวกับตัวผู้สองตัว นะครับ ส่วนในบ่อนี้เอาไว้คราวหน้าต่อนะครับ ในการคำนวณต่อนะครับ จะตัวใหญ่เท่าน่องนะครับ นะครับปลาผมจะตัวใหญ่ๆนะครับ กับมือผมเล็กนิดเดียวกับปลา ใหญ่มากเลย นี่อาหารเบอร์ใหญ่สุดแล้วนะครับนี่ เห็นอาหารนี่เล็กนิดเดียวเลยนะครับ กับขนาดของปลานี่ คนละไซส์แล้วนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนนี้ มันอยู่ในบ่อดินนะครับผมนี่เอาซากศพไก่นะครับให้มันกินนะครับ ปลามันก็เลยตัวใหญ่ นะครับ นะครับหัว ใหญ่มากเลย มันมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ดูขนาดมือผมนะครับขนาดอยู่ด้านบนนะครับ มือผมยังเล็กเลยนะครับ กับขนาดของปลาครับอยู่ด้านล่าง แล้วกับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ เตรียมยาเสริมฤทธิ์ในการ ฉีดปลา จากการคำนวณ นะครับ การคำนวณในคลิปก่อนนะครับผมนี้ได้คำนวณ ว่าต้องใช้ ตัวยา เสริมฤทธิ์นี่กี่เม็ดนะครับ ยาเสริมฤทธิ์นี่ เราต้องเข้าใจนะครับว่า ตัวยาเสริมฤทธิ์ก็คือมันเป็นยา กระตุ้นน้ำนมของเพศหญิงในมนุษย์นะครับ ฉะนั้น ยาเสริมฤทธิ์นี่จะมีอยู่สองประเภทนะครับ ก็คือ ประเภทที่หนึ่งก็คือ ดอม ดอม พริโดน นะครับ ก็คือดอมพริโดนนี้ก็คือเป็นยา เสริมฤทธิ์ในการ กระตุ้น น้ำนมเพศหญิงนะครับ นี่ก็คือพริโดนเหมือนกันนะครับ พริโดนก็คือตัวยาเดียวกันนะครับ กับดอมพริโดน นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ โมเทเลียม เอ็ม นะครับ แต่ของผมนี่ไม่มีนะครับ โมเทเลียม เอ็ม ของผมนี่มีเพียงแค่ ดอมพริโดนนะครับ นี่ครับก็คือเป็นยาเสริมฤทธิ์ในการ กระตุ้น น้ำนมเพศหญิง เหมือนกัน กับโมทิเลียม เอ็ม นะครับ ฉะนั้น ต้องใช้ ในการ คำนวณฮอร์โมนในการ ใช้ฉีดปลานี่กระตุ้น ฮอร์โมนปลานี่คือต้องใช้ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบสี่ส่วนห้า ห้า ห้านี้ก็คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งเม็ดนะครับ หมายถึงว่าเราต้อง ตัดออกครึ่งหนึ่ง นะครับ นั่นคือ ส่วนห้านะครับ ทั้งหมดก็ต้องใช้ สามสิบสี่ ครึ่ง นะครับ ดอมพาริโดนนี่ แผงหนึ่งจะมีสิบเม็ดนะครับ สิบเม็ดนี้ เม็ดหนึ่ง จะมีอยู่ สิบ สิบมิลลิกรัมนะครับสิบ มิลลิกรัม นะครับก็คือ มิลลิกรัม ฉะนั้นต้องใช้ สองแผงก็ยี่สิบเม็ด ยี่สิบบวกกับที่เหลืออยู่ก็ ยี่สิบ บวกอีกห้าก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ส่วนห้าคือ เหลือเพียงแค่ครึ่งครึ่งเดียวนะครับ ที่เหลืออยู่นะครับนอกนั้นนี่เอาไปใช้ในการฉีดปลาหมดเลยนะครับ ส่วนน้ำกลั่นนี่ต้องใช้ นี่ก็ สามสิบ มิลลิลิตร บวกกับ สาม ก็เป็น สามสิบสาม สามสิบสาม บวกกับ ยี่สิบแปด บวกกับสี่สิบสอง มิลลิกรัม ก็เท่ากับ สามสิบสาม จุด เจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะครับ เจ็ดสิบมิลลิกรัมเมื่อรวมแล้วนะครับ ก็ต้องใช้ สามสิบสามจุดเจ็ดสิบมิลลิกรัม นะครับ ในการฉีดปลานะครับ ฉะนั้น ขวดหนึ่งนี่ มีอยู่ สิบ มิลลิลิตรนะครับก็ต้องใช้ สามขวด สามขวด สามขวดกว่านะครับสามขวด สามขวด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบมิลลิลิตร ก็คือ ไม่ถึง ซีซี นะครับคือ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็คือ ขวดหนึ่งนี่จะมีหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ สิบก็คือ สิบ มิลลิลิตรก็คือเจ็ด เจ็ด มิลลิลิตร นะครับใน การฉีดนะครับ สามส่วน ก็คือ สามขวดแล้วก็ เจ็ด มิลลิลิตร นะครับ ก็คือ ไม่หมดขวดนะครับ ก็คือเกือบขวดหนึ่งนะครับ นี่คือการเตรียมตัวยานะครับ ในการคำนวณ แล้วก็ไปฉีดปลาได้นะครับ แล้วครับแล้วก็ ระยะเวลา ต้องรู้นะครับระยะเวลานี้ต้อง ในการฉีดปลาแล้วนี่เมื่อจะ ใช้ในการรีดไข่ปลาและน้ำเชื้อปลานี่ต้องใช้ เวลา แปด ถึง สิบสอง ชั่วโมงชั่วโมง นะครับ นี่คือระยะเวลาในการที่จะทำให้ไข่ปลามันสุก นะครับ เมื่อเราฉีดแล้วนี่เรา ก็มา รอเวลาแปดชั่วโมง และลองไปรีดดูว่าไข่มันสุกหรือยัง เมื่อไข่ยังไม่สุกนี่ต้องรออีกจนถึงสิบสองชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็ลองมารีดอีกรอบหนึ่งว่าไข่มันสุกหรือยังถ้าไข่สุกก็คือได้ผสมเทียมทันทีนะครับก็คือนำไปรีดเลยนะครับ นี่คือ สูตรในการ รีดไข่ปลาและน้ำเชื้อปลาเพราะปลาดุกนี้มันต้องรีดและ ใส่น้ำเชื้อนะครับ นำน้ำเชื้อตัวผู้กับ ไข่ตัวเมียมาผสมด้านนอกนะครับนี่คือสูตรถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันผสมเองนี่ เมื่อมันติดลูกนี่ลูกมันจะไม่ค่อยรอดนะครับมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ สู้ในการรีดไม่ได้นะครับ นี่คือสูตร ไม่เหมือนกับปลาพวกปลากริดนะครับปลากริดนี่ไม่มีปัญหานะครับ ผสม เทียมเสร็จก็ปล่อยเลยนะครับมันก็จะผสมพันธุ์กันเองนะครับ ลูกมันก็จะติดดีนะครับไม่เหมือนกับการ ไม่เหมือนกับพวกปลาหนังนะครับเราต้องเข้าใจนะครับใน หลักข้อนี้นะครับ เอาละครับก็เข้าถึงเรื่องของ ระบบดาวนิบิรูนะครับต่อนะครับอันนี้คือ ภาพการ์ดนะครับ การ์ด สะสมนะครับใน ของเล่นเด็กนะครับ ก็เรียกว่าการ์ดของเล่น จากเกมนะครับสมัยโบราณนะครับก็จะมีการ์ด นิบิรู The Primal Meng ก็เป็นการ์ดที่บ่งบอก จากเกมสมัยก่อนนะครับที่ คนสมัยโบราณนี้ได้แกะเอาไว้นะครับและก็ทำเป็นเกมนะครับ อันนี้ก็นิบิรู Egg of Secret นะครับ คือ เป็นเกมปริศนานะครับจาก พี ซี นะครับ เกมสมัยโบราณนะครับที่ คนสมัยก่อนนี้ชอบนิยมเล่นกันนะครับ นี่ก็คือจาก หนังสือสมัยโบราณกันนะครับ เกี่ยวกับดาวนิบิรูนะครับที่ คนสมัยโบราณนี้ก็ได้บันทึกไว้นะครับได้แกะ ความรู้นะครับใส่เข้าไปใน สมุดเหมือนกันนะครับและเอาไปตีเป็นเกมต่อนะครับ ฉะนั้นโลกของเกมก็คือ โลกของคนสมัยก่อนนะครับเขาได้ แกะ เมื่อสมัยโบราณนะครับว่า โลกนี้จะถึงจุดจบเมื่อไรนะครับ ก็เลยแกะปริศนาไว้ก่อน นะครับ แล้วอันนี้ก็คือภาพ จาก เกม นะครับ เกมปริศนานิบิรู นะครับ แล้วก็จะมีเอเลี่ยนอะไรด้วยนะครับในเกมนะครับ มา บันทึกไว้นะครับจะมีประวัติของเอเลี่ยนแต่ละตัวด้วยครับ และอันนี้ก็ เป็นการคำนวณของ คนสมัยโบราณนะครับ ในคำนวณจาก นักดาราศาสตร์ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ก็คำนวณของดวงดาวนะครับ สมัยก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นการคำนวณของ ชาวคริสต์เขานะครับ ก็เรียกว่า Planet เซเว่น เอ็กซ์ Timeline of Event มันเป็นการคำนวณของเขานะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นก่อน ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะ กลับมาของพระเยซู นะครับ